สวัสดีค่ะ ญาญ่ากับลุคแรกปารีสแฟชั่นวีค สวยเก๋ดาเมจแรงกระแทกใจ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้สวยออร่าฉ่ำมากสำหรับนางเอกซุปตาร์ดัง ญาญ่าอุรัสยา สเปอร์บันด์ วัย 30 ปี แถมยังดูดีและมีเสน่ห์ดึงดูดทุกสายตาอีกด้วย สมกับเป็นนางเอกซุปตาร์ดังสุดฮอตแห่งยุคจริงๆ ที่มีแฟนคลับติดตามทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ได้บินลัดฟ้าไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิตตอง คอลเลกชันสุภาพสตรีฤดูใบไม้ผลิ 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในฐานะ Host Ambassador ของหลุยส์วิตตอง ซึ่งญาญ่าปรากฏตัวในลุคชุดเสื้อสีดำเข้ารูป จับจีบระบายตรงช่วงคอ กางเกงผ้าชีฟองสีเบจแต่งลายอย่างประณีต พร้อมกับกระเป๋า GO14 MM ลายมอลเทคคู่ใจ บอกเลยว่าลุคแรกของญาญ่าสวยเก๋ดูเท่ ดาเมจแรงกระแทกใจมากๆเลยค่ะ สวยคมไม่จมไม่หาย แถมยังดูอินเตอร์มากเวอร์ คือแบบดีไปหมดเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ